Uh, I'm happy to be ambassador for Amazing Thailand. You know, above all, spread the positivity and the love for sport in Thailand.
ใช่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 ไหมพี่ตังนี่เป็นทีมงานของเฮีย
นี่ขนาดทีมงานนะเนี่ย
สุดยอด
เรายังตื่นเต้นเลยนะ
มันตื่นเต้นนะ เป็นไงบ้างน้องฝนวันนี้เฮียมาเปล่าครับเฮียคลิปอะสวัสดีครับ
มาหรือเปล่า
มาไหม
มาหรือเปล่า
ตื่นเต้นหรือเปล่าถ้าเฮียมา
ตื่นเต้น
เหรอ
อยากเจอ
อยากเจอ เป็นไงพี่บอยวันนี้มาร่วมงานแถลงข่าว
วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าวใช่ครับ
ข่าวแว่วๆว่าเฮียมา
เฮียมา
มาจริงหรือเปล่า
เฮียไปเฮียมานี่ได้ยินหลายรอบมากเดี๋ยวเฮียมาวันนู้นเดี๋ยวเฮียมาวันนี้วันนี้เฮียก็มาบางคนบอกเอาเนี่ยเฮียลากกระเป๋ามาแล้วมีกระเป๋าแต่ก็สักพักถามบางท่านก็บอกไม่มีกันผมว่าเฮียน่าจะไม่ได้มาวันนี้ครับ
เออ เออแล้วถ้าสมมติเฮียมาพี่บอย
ก็ขอคอโดดกอดเฮียกระโดดกอดเฮียสักสองทีนะฮะ
จะจะจะ อ๋อ อ๋อสิ่งแรกที่อยากทำคือกระโดดกอดเนาะ
ไม่จริงๆเห็นหน้าเฮียก็ตัวเป็นๆก็มีความสุขแล้วครับเราเป็นสายวิ่งเนาะเราเป็นคนชอบมาราธอนนะครับ
อ๋อ อ่าโอเคฝากถึงใครที่อยากสมัครตอนนี้ทันไหม
ทันไหมมีมีโค้ด Nike เนาะซื้อซื้อ Nike ใช่ไหมครับมีมีโค้ดสมัครนะครับก็ก็ก็ลองไปแต่ว่าตอนนี้ตัวของงาน
อ่า
Official เองน่าจะน่าจะเต็มไปแล้วครับ
อ๋อ โอเค
ก็ Amazing นะครับบอยก็ตัวเองก็ลงยี่สิบเอ็ดบวกสิบครับลองดู
ครับ บ๊ายบายครับ
ทุกคนมีทุกคนมี GoPro หมดเลย ทุกคนมี GoPro หมดเลยทำไมทุกคนมี GoPro แต่ GoPro ผมขึ้นลาแล้ว
คือคิปโชเก้นะครับอาจจะเราอาจจะได้เห็นคิปโชเก้ผู้ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจในการวิ่งของคนทั่วโลกมาปรากฏตัวที่ประเทศไทยในงาน เอ ที เอ็ม ครั้งนี้ด้วยนะครับ
แต่ถ่ายคลิปให้เหมือนตอนนั้นหนูเหนื่อยแล้ว
แล้ววันนี้มาเป็นไงครับ
วันนี้มาเป็น
ถ้าถ้าเฮียมาจะตื่นเต้นไหม
อะไรนะ
เฮียเฮียมาจริงไหม
เฮียอุ้ย เขาจะมาหรือเปล่าเราต้องรอลุ้นนะคะว่าไม่ใช่เฮียอุ้ยนะ
<laughs>
เฮียอักษรย่อถ้าเป็นภาษาไทยก็อักษรย่อคอควายทุกคนน่าจะรู้จัก
อ่าแล้วถ้าเฮียมาอยากทำอะไรสิ่งแรกครับ
โอ้โห ขอกอด
ก็กอดโอ้โห
วันนี้สัมภาษณ์เพจอะไร HugRun
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สองแถวต่อไปก็เป็นนักกีฬาแล้วก็เพจแล้วก็สื่อมวลชนเพราะวันนี้มีความสำคัญจริงๆนะครับก็ขอบพระคุณมากครับ เชิญเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เป็นไงบ้าง ได้ได้เอานี่มาหรือเปล่า เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ Guinness World Record ไม่เอามาด้วยเหรอ
ยังยังไม่ได้
จะได้สัมภาษณ์ไง
ยังไม่ได้
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปสัมภาษณ์กัน
ได้ครับได้
สบายดีนะเด็ก
สวัสดีครับบายดีครับ
อยู่ทั้งวันนะ
ครับ
ข้างหลังมีใครเนี่ย ข้างหลังมีใคร
เป็นมีนักวิ่งแล้วก็แถวนี้จะเป็นเพจกับยูทูบเบอร์ครับ
เฮ้ยชีวิตวันวันพันกว่าเรื่อง วีวอวีวอวีวอ ถ้าจะลุยขนาดนี้ไปปั๊มความสุขกันทันทีที่เมืองน่าเที่ยวนี้ แล้วนำโดยฝาแฝดอินจันไม่ใช่
โอ้โหหล่อเท่นะ
บิ๊กกับเบล
ว่าจู่ๆสาวๆรู้ตัวจริงๆ
บอยรันเนอร์ นะครับบอกเลย
ไม่โบกมือด้วยอ่ะโบกมือด้วย
วิ่งชุดไทยมาแล้วนะครับ
วิ่งชุดไทย
แล้ววิ่งไม่ใช่วิ่งแค่ห้าโลสิบโล
วิ่งเท่าไหร่
สองจุดเก้าห้า แบกชดาเข้าไปวิ่งนะครับ
ยิ้มหวานด้วยนะ
ใส่ในชุดเสื้อสีขาวของทีมของเรานะครับ
แบบนี้จริงๆ
ถูกต้อง
น้องๆก็จะมีไซส์ของน้องๆด้วยทั้งแจ็คเก็ตทั้งเสื้อวิ่งครับ
คอนเซ็ปต์ดี
เต้นไปกับเราด้วยนะฮะโอ้โหครับผมไม่เอามาที่เลยแล้ว
และต่อมาเอิร์ธออสการ์
โอ้โห เราลืมแล้วว่าเขาคือนักวิ่ง นะฮะ
ท่านผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เสนอต่อบอร์ดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ว่าปีนี้เราจะต้องไปถึงเป้าหมาย สามหมื่น คนให้ได้ ซึ่งเป็นโจทย์ยากในฐานะของคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ภายใต้ข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้น แต่วันนี้ครับท่านรัฐมนตรีครับ เราได้ปิดรับสมัครภายในไม่ถึง ยี่สิบ วัน นะครับ มีคนจากทั่วโลกเข้ามาร่วมสมัครทั้งหมด สามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบสอง คนครับ
ตอนนี้ค่ะทุกท่านค่ะ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนรอคอยนะคะ So next we would like to show you who will surprisingly join us this year. So let's have a look. ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ไปดูกันเลย
Hi, Prime Minister. I'm happy that your team reached me with my team also. Uh, I'm happy to be ambassador for Amazing Thailand. And you know, above all, spread the positivity and the impact of sport in Thailand and the entire Asia. You know, bringing sport into life again in all of Asia, led by Thailand. I am happy and looking forward working with you. Thank you. And see you in Thailand.
คิปโชเก้ Brand Ambassador Amazing Thailand
This is Eliud Kipchoge is the brand ambassador of Amazing Thailand that will join us right here in Bangkok, Thailand.
Marathon legend, the greatest athletic runner, popularly known as Eliud Kipchoge from the Republic of Kenya.
เอ็มครับแพรครับวันนี้มีความอิ่มใจมีหลายเรื่องมากเลย เราได้ได้ยืนยันแล้วนะครับคิปโชคิปโชเก้ของเราสามปีเป็น
ใช่
ambassador นะฮะและยังมีการร่วมมือของภาครัฐ
ใช่ครับ
ภาคเอกชน บี ที เอส นะครับรถใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที นะครับเปิดบริการเนี่ยเพื่อนะฮะเป็น Car Free Day นะฮะแล้วก็รู้เส้นทางเนี่ยวิ่งใหม่อีกนะฮะเอี่ยมอ่องในปีนี้ด้วยนะครับรวมถึงชาวพรายด้วย
ใช่
นะครับที่วันนี้มาสร้างสีสันกันนะครับ
ใช่ค่ะ เพื่อการนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้สนับสนุนด้วยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ที่ต้องบอกว่าก็จำเป็นนะสำหรับนักวิ่ง
นะ
ไม่ว่าจะเป็นอ่ะน้ำมันมวย
นั่นเลย ถูกต้อง
และในการนี้ขอเรียนเชิญท่านเลขาท่านรัฐมนต่รีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขึ้นถ่ายภาพร่วมบนเวทีด้วยนะครับเรียน
ใช
ค่ะขออนุญาตเรียนเชิญค่ะท่านขาวันนี้เราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ใหญ่มากมายนะคะ
เชิญครับ
ที่ให้เกียรติมาร่วมแถลงข่าวกับเรานะคะ แน่นอนค่ะการจัดงานในครั้งนี้ยิ่งใหญ่อย่างแน่นอน
ถูกต้องแล้วนะครับนี่คือวันที่หลายๆคนรอคอยความพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับมี
ครับ
เอาแหละผมเชื่อว่าซีนซีนถ่ายภาพนี้เราต้องเฮฮากันค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเพราะว่านักวิ่ง
พี่นันครับ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ พอรู้ว่าเฮียคิปโชเก้จะมาตื่นเต้นไหม
โอ้ดีใจมากแล้วก็มีโอกาสได้วิ่งระยะเดียวกันด้วยนะผมผมลงสองระยะ
อ๋อระยะเดียวกัน อ๋อ
ยี่สิบเอ็ดวอร์มไว้ก่อน แล้วก็เพื่อจะมาวิ่งกับคิปโชเก้ระยะสิบโล
อ๋อ อ๋อวิ่งไปพร้อมเฮียเลยเปล่ะครับ
ต้องวิ่งไปพร้อมซะหน่อยแหมอย่างน้อยต้อง
ไม่ ช่วงแรกเนาะช่วงแรกเนาะเอ็นเกตเนาะครับครับ
ถ่ายรูป อย่าอย่ายี่สิบเอ็ดวอร์ม
เออ สู้ๆครับ
แต่คิปโชเก้คงวิ่งแบบ เร็วบ้างช้าบ้างน่าจะเป็นอย่างนั้น
สนุกครับ ครับผม
ยังยัง
เนาะ
โอเค sure
Oh, another um, Eliud Kipchoge.
โอเค โอเค
คือพิเศษขึ้นทุกปีนะครับ อยากจะบอกว่าสิ่งสำคัญคือปีนี้เรามีแขกรับเชิญสุดๆของความพิเศษ เพราะว่าผมว่ามันเป็นความใฝ่ฝันของนักวิ่งทั่วโลก นะครับ แล้วอย่างที่บอกคือเขามาเป็น brand am ให้กับ Amazing Thailand ของเราเนี่ยสามปีอะ ผมเชื่อว่าคนที่ไม่เคยคิดจะวิ่ง หรือยังไม่เคยออกกำลังกายเนี่ยต้องรีบมาออกนะครับ เพราะว่าวันหนึ่งคุณลง สิบ กิโลอย่างเงี้ยอย่างครั้งเนี้ย คุณก็อาจจะได้วิ่งข้างๆคิปโชเก้ก็ได้นะครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องของแรงบันดาลใจ inspiration ที่ทำให้คนเนี่ยนะครับรักสุขภาพที่ดี แล้วตอนแรกเราก็ลุ้นว่าว่าคิปโชเก้เขาจะลงเท่าไหร่ ถ้าลง สี่สิบสอง ก็โอ้โห สนุกแน่คราวนี้เขาลง สิบ มันทำให้ผมเชื่อว่านักวิ่งหลาย ๆ คนในโลกนี้ใฝ่ฝันที่จะจะได้วิ่งใน race เดียวกับเขานะครับ แล้วอันเนี้ยคือ กระทบไหล่นี่แบบหรือได้กอดนี่กรี๊ดแตกเลยนะ <laughs> นี่ยังตื่นเต้นอยู่เลยอะจริงๆ เพราะว่าอยากจะบอกว่าเคยไปตามเขาที่ที่โตเกียวทีหนึ่งก็ก็ไม่ได้เจอ นะครับ แล้วก็ไปตามเขาล่าสุดที่ เบอร์ลินมาราธอนตอนที่ผมไปวิ่งนะครับ ก็ไม่เจอเพราะว่า มันเวลามันต้อง match เพราะแล้วมาถึงนะถ้าเขาวิ่งอยู่ในสวนก็ไม่มีสามารถจะแบบเจอหรือเรียกเขาได้ก็ได้แต่มองผ่านๆแล้วก็เพื่อนก็จะแบบส่งคลิปมาให้ดูเมื่อกี้เจอคิปโชเก้วิ่งอยู่ที่แบบ ที่สวนที่แบบเบอร์ลินมาราธอนอะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบเออสักวันหนึ่งเราคงจะได้เจอกันนะดวงคงจะต้องสมชายสักวันหนึ่งนะไม่ใช่สมพงษ์นะครับนี่สมชายนะครับ เขาเนี่ยเป็นแรงบันดาลใจให้เราออกกำลังกายเพื่อให้เรามีสุขภาพที่ดีและแข็งแรงแล้วก็ได้อยู่กับคนที่เรารักอยู่อยู่กับลูกเราไปนาน
เดี๋ยวแกกลับนะ
ไม่ไม่ไม่อีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงเอาเอาผมบอกอย่าเสื้อ โอเคมาหนึ่ง หนึ่งสองสามเย้ โอเคเยี่ยมอ่ะกล้องอื่นกล้องอื่นกล้องอื่น หนึ่งสองสาม หนึ่งหนึ่งสองสาม คุณจอบ
แล้วสำหรับคุณหมอมิยูได้เสื้อตัวนี้มามีลายเซ็นเป็นอย่างไรบ้างถามความรู้สึกตอนนี้เลย
ยินดีด้วยคุณน้องค่ะเดี๋ยวเรามาป้ายยาดีกว่าป้ายยานักวิ่งนะปีนี้
ทำไมทำไมปีนี้พลาดไม่ได้ครับ
เด็ดๆมากยังไงบ้างคะ
พี่เฮคิปโชเก้มาวิ่งด้วย
ใช่ สิบกิโล
ก็จะมาร่วม
ค่ะ
อีกสามปีต่อ
สามปีเลยนะ ไม่ใช่แค่ปีนี้ ปีหน้าแล้วก็ปีถัดไปด้วยนะ ถือว่างาน เอ ที เอ็ม เนี่ย ทุกคนห้ามพลาดถูกไหมมิยู
มันมันยิ่งใหญ่มากคือเขาเขาไม่ ถ้าไม่นับญี่ปุ่นไอโตเกียวมาราธอนที่เมเจอร์คิปโชเก้ไม่เคยไปเลย
ค่ะ ใช่ เพราะว่าเมื่อกี้ในงานแถลงข่าวเรารู้ว่าเราจีบเขามาหลายปีมาก จนปีนี้คิปโชเก้ตอบตกลง ที่จะมานะโอเคตื่นเต้นมากเพราะฉะนั้นนักวิ่งทุกคนต้องไม่พลาดกับงานนี้เลยค่ะ เอ ที เอ็ม ปีนี้นะคะ เจอกันวันที่หนึ่งธันวาคมค่ะ ใช่งั้นระยะนี้พี่ขอไปวิ่ง สิบ โลด้วยนะ แต่จะวิ่งตามคิปโชเก้ทันหรือเปล่า
แค่แค่ได้เห็นหลังเขาว่าแผ่นหลัง
จริงเหรอ
ก็คือแบบสุดๆแล้วอะเฮ้ยเป็นสายสายวิ่งถนนเนี่ยคือเป็นสาย world major อะ ไปวิ่งโอเมจ้าบอกได้พันนั้น เป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจนะที่ทำให้เราอยากวิ่งเก็บให้ครบเพราะว่าสนามแรกก็เจอเจอเฮียคิปเหมือนกันวิ่งกับคิปโชเก้มาเป็นสิบโลก็รู้สึกว่าประทับใจมากแล้วก็จะได้เห็นแผ่นหลังของเขา
ถูกต้อง
ที่ประเทศไทย
ไม่แน่เราอาจจะได้ถ่ายรูปกับเขาด้วยนะ ลุ้นกันตื่นเต้นตื่นเต้นมากๆเพราะฉะนั้นอย่าลืมมาเจอกันนะคะ
สวัสดีครับน้องส้มจี
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าว เอ ที เอ็ม
ใช่ค่ะ
ความรู้สึกที่ตอนแรกอะแว่วๆว่ามีเฮียคิปโชเก้จะมา
ใช่เพราะว่าตอนแรกอะเห็นในสื่อออนไลน์แล้วเขาแบบโพสต์หน้า Facebook ว่าเฮ้ยปีนี้มันเป็นปีที่ Amazing มากๆเพราะเราจะได้คิปโชเก้มาวิ่งด้วยในงานแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าคิปโชเก้จะวิ่งระยะอะไรจนวันนี้เรามางานแถลงข่าวอะค่ะรู้แล้วว่าคิปโชเก้วิ่งระยะ สิบเค
มาแน่นอนวิ่งแน่นอน
ใช่เพราะฉะนั้นทุกคนที่ลงสมัครไว้แล้วว่าคือมันปิดรับสมัครไปแล้วเนาะลงสมัครระยะ สิบเค ไว้แล้วรับรองนะว่าได้เจอหรือเปล่าเพราะคิปโชเราไม่รู้ว่าคิปโชเก้เขาจะมาวิ่งแบบ pace เร็วหรือเขาจะมาวิ่งแบบชิลๆแบบชมบรรยากาศทิวทัศน์หรือบรรยากาศในกรุงเทพมหานครของเราเพราะฉะนั้นแบบเราก็หวังนะว่าเราจะได้แบบเจอหรือเห็นแผ่นหลังหรือกระทบไหล่หรือได้ถ่ายรูปร่วมกับคิปโชเก้
ถ้าถ้าเกิดอยู่ใกล้ๆอ่ะสิ่งแรกที่จะทำอะไรนะ
ขอถ่ายรูปเลย
ขอถ่ายรูป
แต่ถ้าแบบถ่ายรูปไม่ทันขอจับมือก็ยังดีใช่ไหมคะเพราะว่าเป็นนักวิ่งระดับโลกด้วยแล้วก็ ก็เห็นว่าดิวมานานแล้วจนปีนี้นะ ตอบตกลงมาแล้วก็ไม่ได้ปีนี้ปีเดียวถึงสามปีด้วยกัน
ได้เจอเฮียสามปีเลย
ให้กับงาน เอ ที เอ็ม เพราะฉะนั้นทุกคนคือนักวิ่งที่สมัครไปแล้วอ่ะ คือถือว่าแบบห้ามพลาดแล้วเป็นกำไรของชีวิตมากๆแต่ถ้านักวิ่งคนไหนยังไม่สมัครไปเชียร์ไงไปเชียร์ขอบสนามก็ได้นะถ้าเจอ ปากคลิปของเราเดี๋ยวขอจับมือแล้วว่าปากคลิปให้จับมือนะ
ขอบคุณน้องส้มจีนน้องส้มจีนไปร่วมอยู่แล้วเนาะ เอ ที เอ็ม ครับเจอกันครับ เป็นเป็นเป็นอย่างไรบ้างครับพี่รักวันนี้มาได้ข่าวว่าเฮียจะมาพี่รักความรู้สึกความรู้สึก
ไม่ไม่เอาก่อนก่อนไปเอามามาทำไมตอนสายๆเนี่ย
นี่คือไฮไลท์เลยอ่ะที่มาสายไม่ได้สายนะแต่ต้อนรับอีกทีมหนึ่งอยู่
อ๋อพี่รักมีหน้าที่ไปต้อนรับอีกทีมหนึ่ง
ใช่
ตอนนี้ก็เลยมา
มารับอีกทีมหนึ่ง
ใช่พอพอรู้ว่าเฮียคิปโชเก้จะมางานเนี่ยตื่นเต้นไหมครับ
happy ครับอยากเลยอยากให้เจอ
ถ้าถ้าเจอสิ่งแรกที่จะทำ
สิ่งแรกที่จะทำเหรอ
กอดเฮียหรือว่าขอถ่ายรูป
อุ้ยถ้าเข้าถึงนะครับไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้เข้าเปล่าตอนนี้เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมาไปถึงยังไงกิจกรรมเขามีเยอะอันนี้ถ้าเกิดมีโอกาสได้เข้าชิดใกล้ก็คงแบบต้องเก็บรูปไว้ภาพหนึ่งไปที่ระลึกโอกาสไม่มีบ่อย
ฝากฝาก hugrun ไปถือกระเป๋าให้ด้วยนะครับ
ถือกระเป๋าให้คิปโชเก้เหรอครับ
แต่แต่สัญญาได้มาสามปี
สามปีใช่สามปี
แน่นอน
จะบอกว่าปกติปกติเขาจะรู้ว่าคิปโชเก้เนี่ยเขาจะวิ่ง สี่สอง ใช่ไหมครับวันนี้ปีนี้เนี่ยคิปโชเก้วิ่งแค่
ครับ
สิบเค
วิ่งแค่
เป็นการวิ่งแบบช้าๆให้ทุกคนเข้าถึงได้แล้วจะบอกว่านี่เป็นแฟนคิปโชเก้มาสุดยอดมากเลย
แล้วพี่ไอซ์ก็จะวิ่งคู่ขนาน
คู่ขนาน
คู่คู่ขนานหมายถึงวิ่งไปพร้อมกันหรือว่าวิ่งรูทเดียวกันเฉยๆ
วิ่งไปกับคนอื่นฮะเพราะว่าวิ่งตามเฮียแกไม่ทันจริงบอกเลย
ก็ถือว่าตื่นเต้นเลยเนาะพอรู้ว่ามา
เขาเนี่ยไอ้ช้าของคิปโชเก้ผมว่าน่าจะมา pace สาม ใช่ไหมพี่รัฐสามได้แล้ว
ใช่ แต่ว่าเขาไม่มามาวิ่งเพราะว่าครั้งนี้เหมือนกับเป็นมาแบบยามลา
ครับ
เหมือนเป็นการอำลา
เหมือนเหมือนเขาจะอาจจะไม่เร็วมากหรอกพี่รักชมบรรยากาศเส้นทางกรุงเทพไปด้วย
ใช่ก็ที่เขาตกลงมาเนี่ยเขาอยากเป็นประเทศไทยว่าเป็นยังไงว่าประเทศไทยดังนั้นเขาใครพลาดปีนี้อย่าเสียใจมีสามปีปีหน้าบอกเลยว่าต้องรีบเพราะว่าปีนี้เปิดปีหน้ายิ่งกว่านี้
เขาเขามีเซอร์ไพรส์เกี่ยวกับงานนี้เยอะมากเลยนะอยากให้ทุกคนช่วยติดตามติดตามทางเพจ hugrun นี่แหละครับ
ได้ครับเนี่ยถ้าถ้าอยากรู้ความเคลื่อนไหวของคิปโชเก้ให้ติดตามเพจ
hugrun
แล้วอย่าลืมนะครับไปกับทีมเสือเผ่นซ้อมนะครับอย่าลืมอย่าลืม
เสือเผ่นก็มีกิจกรรมของทางไนกี้เสือเผ่นเนาะ
ใช่ครับ
ดีไม่ดีไม่ดีจะได้กระทบไหล่เฮียด้วยเฮียไหนอ่ะ
ไม่ใช่ฮิปโชเก้ใช่ไหม
เฮียเต๋าไงเมื่อกี้กระทบไปแล้ว
ไม่ใช่
ครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาร่วมงานแถลงข่าว เอ ที เอ็ม
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ Toyota Alive บางนาแล้วตื่นเต้นมากทุกคน คุณพ่อคุณพ่อคิปโชเก้จะมาเมืองไทยค่ะนะคะก็ภูมิใจมาก ๆ เลยที่งานวิ่งไทยแบบได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งนะคะ แล้วก็มีข่าวเซอร์ไพรส์อีกเพียบเลยนะคะ อย่างเช่น บี ที เอส ค่ะ จะไม่ปิดนะคะ
จนถึงตีสอง
จนถึงตีสองนะคะ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักวิ่งคนเพราะว่ามันยากมากเลยอ่ะ การเดินทางแล้วก็ เอ็ม อาร์ ที ด้วยจะเปิดตีสี่
แล้วแต่ว่างานนี้ครูนี่จะวิ่งคู่กับคิปโชเก้เลยป่ะครับ
เอ่อคิดว่าจะวิ่ง pace สองบ้า
เป็นเพจตลกไปแล้วเนี่ย
ได้ไม่เป็นไรนี่
วันนี้
คือได้ข่าวว่าเจ้าของช่องนี้เขาจะไปวิ่งคู่กับคิปโชเก้นะคะตอนนี้เขาเตรียมชุดเอาไว้เรียบร้อย
ที่เขาพูดอย่างนั้นเพราะเขาอยู่ใกล้ๆกับขิงข่าตะไคร้ <laughs> คุณนี้ก็จะร่วมวิ่งในงาน เอ ที เอ็ม ด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ ครั้งนี้ก็จะร่วมเป็น pacer สำหรับระยะ สิบ กิโลนะคะ
สุดยอด
มามาวิ่งด้วยกันได้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
<laughs>